สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับช่างเบสจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ช่างเบสมีตัว หน้าจอนะครับ จะเป็นหน้าจอของ MacBook Pro นะครับ MacBook Pro 13 นิ้ว ปีประมาณสัก 2019-20 นะครับ พันโมเดลก็ A1989 นะครับก็อันนี้เราจะมาทำการแกะ แถบโลโก้ด้านล่างเนี่ยครับ จะเห็นไหมมันจะมีโลโก้อยู่ด้านล่างนี่ครับ เราจะทำการแกะมัน แกะเพื่ออะไร เพื่อว่าเราจะเปลี่ยนหน้าจอนะครับ เครื่องนี้จะเป็นเครื่องที่เราจะเปลี่ยนหน้าจอนะครับ ก่อนจะแกะ เครื่องก็ต้องแกะแถบโลโก้ อันนี้ออกก่อน ก่อนจะแกะจอใน คือเครื่องนี้จะเปลี่ยนจอในครับ ต้องค่อยๆแกะโลโก้นี้ออกก่อน แล้วก็ถอดขอบยางออกนะครับ เอาขอบยางรอบๆนี้ออก แล้วตามด้วยแกะจอออกนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยนะครับ ก็ช่างเบรกก็จะใช้แผ่น เหล็กบางๆเนี่ยผึ้งน้อยของเราเนี่ยจะมีรูปผึ้งบับเบิ้ลบีอยู่ ก็ค่อยแกะไปนะครับ ค่อยงัดมันขึ้นมาแบบนี้ ก็ค่อยรูดไปครับ มันก็ใช้น้ำยาราดไปนิดนึง มันจะได้ลื่นๆหน่อยครับ ค่อยๆแกะไปครับ โอเค นี่ครับ นี่เราก็จะได้แถบโลโก้หน้าจอออกมาแล้วนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ อันนี้เก็บไว้ เดี๋ยวไว้ประกอบกับให้ลูกค้านะครับ ติดกาวเหมือนเดิมครับ ก็ เรียบร้อยครับในการแกะแถบโลโก้หน้าจอของรุ่นนี้นะครับ ก็ง่ายๆครับ ก็ค่อยๆเอาแผ่นอันนี้เลาะ ออกไปนะครับ แล้วก็เอาแถบโลโก้นั้นออกมา เสร็จแล้วแถบโลโก้เสร็จแล้วเราก็จะเอา ขอบยางเนี่ยค่อยๆออกไปนะครับ แล้วก็หน้าจอออกนะครับ แต่คลิปนี้ช่างเบสมาทำให้ดูงานง่ายๆก่อนนะครับ คือการแกะ แถบโลโก้หรือว่า bezel เนี่ยครับ อันนี้ครับออกจากหน้าจอครับ ก็ช่างเบสจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ